สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาดูกับปืนนี้เลย TEC ไนน์ หรือว่า เทค เก้า นั่นเองนะขอเรียกประมาณนี้นะก็วันนี้ใส่เป็นสอง skin นะฮะเป็นไมโครชิปอันแรกนะครับอันนี้แต่งแบบ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองดู นี่นะครับใช้เป็นยิงแบบ Full Auto นั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้เป็น No Stroke นะครับ อันนี้เน้นยิงไกลๆได้นะ Full Auto นี่กระสุนก็สามสิบนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แต่งนะครับเป็นตัวนี้เลย นี่นะ ใช้ยิงแบบทีละสามนัดนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มความนิ่งมาหน่อยนึง กระสุนก็สามสิบเก้าเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้อันนี้ที่ผมแต่งนะเป็นเป็นสองปืนนะครับผม Tropic Punch นะอันนี้เอาแรกเล่นอันแรกเล่นอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค มา ลองดูนะฮะ ว่าจะเป็นไงกับ TEC ไนน์ นะ ลุย ด่านเรือกันนะครับผม โหมด Free for All นะ ปุ๊บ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 โอ้โห ท้องฟ้าช่างสวยงามจริงๆเลย จุเรง จุเรง ลุย
Free for all.
โอ้มายังไม่เจอใคร
Assume all contacts are hostile.
อันนี้ใส่บูเลตมาเพิ่มความเร็ว โดนยิงโดนแย่ง ไป
Target removed.
คอยตรงนี้ฮะเดี๋ยวเข้ามาอุ๊ยระเบิด ไม่ล่วงไม่ล่วง ข้างล่าง กุยเกือบเลย เสียงมา สามนัด ปอมได้แล้ว
Quad kill.
ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
Sentry turrets up.
จึ๊บอุ้ยนะนุ่นไปแล้วหลุดไปแล้ว
Threat down.
ชะเอ ใช้ได้เลยนะปืนนี้ก็เป็นปืนจากซีซั่นห้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เอาไปทำปืนทองเลยยังไม่เสร็จเลย <laughs> อีกห้า quest นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นพวก long shot อะไรประมาณนี้ ที่ยังไม่ได้นะ เขาอยู่กันหัวเรือท้ายเรือเดี๋ยวเราต้องออกล่าแล้ว นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ข้างล่างหนึ่ง ใช้ก่อนเลย ครับผม
Get up in the air.
เฮ้ยโอ้ยยิงป้อมเรา ข้างหน้ามีกระโดดจึ้ง
Kill.
ตอนนี้ใครจะยิงป้อมเรา เอา
Throwing trophy system.
กันระเบิดไว้ก่อนให้ป้อมนะ มาแล้วหนึ่งตัว อืม ไม่ร่วง ไม่โดนจังๆนะ ผักทางกีบเรือก็มีนะฮะ แล้วตอนนี้ท้ายเรือมีสองตัวเขาเจอหน้ากันแล้ว ยิงกัน ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อุ้ยเกือบ โอ้โหโดนหลังนะ หลังมาติดติด
Big I six, closing data channel.
โอ้ยโอ้ย
Enemies destroyed your sentry turret.
เอาเครื่อง บินลาดตระเวนไว้ก่อน ได้ไหม ได้เท่าไหร่
Female enemy removed.
ตัวหนึ่งเหรอ เสียงหลังตามมา อีกตัว นะครับ นี่ ประมาณนี้ โอ้โห skin แบบสีหวานมาก ดูไม่เหมือนปืนยิงกันนะ เสียงมาแล้ว
Bye bye.
bye bye ท้ายเรือ ได้หนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
Dropped him.
ล่วง โดนเครื่องบินสอยล่วงนะ ไม่เห็น นี่จะเอ
A P S K I A.
เป็นปืนตระกูล SMG ที่ดีมากๆนะ กระสุนมันนี่คมมากเลยอะจิ๋วแต่แจ๋วว่างั้น
Vector two.
Tango Yankee.
ป้อมไว้ก่อนป้อม เฮ้ยเดี๋ยวเราไปป้อมไว้ตรงนู้น
Sentry turret ready to deploy.
จะได้ช่วยยิงนะ จะเอ๋
Enemy counter spy plane inbound.
นี่ เฮ้ยซ้าย โหยเกือบ
It's done.
ตั้งฟอร์มไว้ ก่อน
Placing sentry turret.
เสียงหลังเหมือนมาเลยอะ
Trophy system live.
กันระเบิดกัน เอาละ สปายเรามาเรียบร้อย เอช เอ อาร์ พี กลาง ไป จ้าเอ๋ข้างหลังเพื่อน แล้วท้ายเรือก็เต็มเหมือนเดิมนะ ซีโฟร่วมแจมกันหน่อยหนึ่งตัว โอ้โหได้หนึ่งแล้วยิง อุ๊ยไม่ร่วง แม่
Target eliminated.
ตามหลังมาหนึ่ง ไปนี่ โอ้โหโดด โดดลงต่อหน้า
Hostile spy plane established overhead.
Enemy destroyed.
Hostiles destroyed your trophy system.
ไปละ ป้อมเราพังแล้วฮะ
Smoke checked.
หน่วยลาดตระเวนก็มาแล้วตอนนี้ จ้ะ
Roger that, Big Ice.
จ้าเอ
TACOM out.
Arming C four.
ซีโฟ
Strafe run fueled. Standing by.
ได้ไปหนึ่งแล้วข้างหลังนู้น
Inbound.
กลับเข้ามาก่อนครับ
Multiple enemy counter spy planes in your A O.
จ้าเออุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง โหไกล หลบก่อนหลบก่อนยิงไม่แม่น <laughs> ยิงไม่แม่นหลบก่อนระยะไกลเนี่ย
It is twenty-five.
นี่ไง ยิงปล่อยเขายิงเองแล้วเราก็ไปคอยเก็บซากนะแม่นิสัยดีจริงๆอุ้ยเกิดต่อหน้าเลยเหรอ ผม น่าจะมีนะ ขึ้นแล้ว
Enemy spy plane inbound.
ไปยี่สิบเก้าตัว
Confirmed.
มา อุ้ยเกือบ
Sentry turret available.
จะปาระเบิดใส่เว้ย
Hostile counter spy plane established above.
That's it.
มา โอ้โหเรียบร้อยตายพอดีนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นแบบ auto บ้าง full auto ประมาณนี้ อันนี้จะเน้นเน้นยิงไกลหน่อย ระยะไกลนี้กระสุน damage ไม่ลดเท่าไหร่ นะครับ
Military age male neutralized.
ใช้เป็นแบบ no stroke ข้างหน้า อุ้ยระเบิดไม่มีเหรอ
Neutralized.
โอ้โห แต่ค่อนข้างที่จะ ช้าอยู่นะ
Toten.
bullet ไม่ได้ใส่มาหนึ่งร้อย bullet ใส่มาแค่สี่สิบอะ ขวามี เฮ้ยซ้ายแม่
Frank.
ข้างหน้า นี่ ป้อมเราได้แล้วล่ะ อยู่นี่ โหดีอยู่ โห ไม่มีอ่ะ เสียงใคร
Hostile counter spy plane established above.
ไปไหน ได้ยินเสียงข้างหน้าครับผม ล่วง หนึ่ง
Your trophy system has been destroyed.
She's dropped.
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสโตกออกเลยก่อนไปเนี่ย
Ten by.
ไม่มี
Back authorizing strafe run.
Enemy counter spy plane inbound.
Eliminating counter spy plane.
ทางป้อมก่อน
Sentry turret out.
จะเอ๋ วางไปแก สายมี สายก็มี ข้างหน้าโอ้โห เต็มเต็ม
Targeting active.
เจอเต็มเต็ม
Net call. Incoming artillery.
เกิดตัว <laughs> เกิดใกล้ๆเลย
By.
หลังมีนะปล่อยให้ ป้อมเรายิงไปก่อน เปลี่ยนดีไหมเนี่ย เปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยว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  เอาสโตกออก ดีไหมดีนะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งขึ้นมาตอนนี้นะเว้ย <laughs> นี่ โนสโตกออกแล้วก็เป็นอันนี้
Hostile counter spy plane established above.
อันไหนดีอะ อันนี้แล้วกัน โอเคใส่เรียบร้อย เราเปิดนิวเคลียร์ก่อนฮะ
Nice work, Zumi.
Threat clear. C four going out.
ได้เรียบร้อย เปิดนิวเคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยว ปรับใหม่ปรับใหม่ โนสโตออกแต่ bullet ก็นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ก็ยิงไกลขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้เร็วมาก อืม
Engaging at close range.
ประมาณนี้ อันนี้ก็จะนิ่งขึ้นหน่อย
Missile launch detected.
มาแล้วโอ้โหเรียบร้อย โดน missile เพื่อนไม่ใช่เพื่อนสิ โดน missile ศัตรู โอ้โหป้อมเรา
Multiple hostile spy planes detected.
ป้อมเราพังแล้ว โอ้โหร่วงครับตอนนี้ฮะ ตึงแล้วครับผม เรายิงกันตึงๆ <laughs> จ้าเอ๋ อันนี้เป็นแบบ full auto นะ ที อี ซี เก้า ก็
Throwing trophy system.
จากปืนจากซีซั่นที่ห้านั่นเอง นี่ มี
Tag them.
อืมเห็นอยู่แวบๆ หน่วยลาดตระเวนยังไม่มาตอนนี้ท้ายเรือก็มี ซี โฟร์ ไป ก่อนเหมือนเดิม
C four arm.
ข้างบนโดด ตามสเต็ปโอ้ยกระสุนหมดเหรอ กระสุนหมดเดี๋ยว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 เพื่อน อือหือ
Enemy spy plane inbound.
โดนระเบิดนะเมื่อกี้ จุกกันเลยทีเดียว ซ้าย
Hostile artillery targeting active.
ไป
Net call. Incoming artillery.
ป้อมปืนมาปึ๊บ อุ้ยระเบิดอีกครับนิวเคลียร์อีกครับ
Placing sentry turret.
ไม่ใช่นิวเคลียร์ missile ใครวะ อ้าว
Enemy counter spy plane inbound.
spy มา นี่อย่ายิงป้อมเรา
Target removed.
<laughs> ซ้ายขวาไหม ไปละ จะเอ๋ทางนี้อุ้ยระยะไกลลองดูโอเค ได้อยู่ มาครับหัวเรือครับหัวเรือเกิดอีกหนึ่ง ปะหน้ากันทางซ้ายเฮ้ย นี่
Target eliminated.
ซ้ายมี
Hostile counter spy plane established above.
แล้วก็หน้า ไหนนี่
Artillery targeting detected.
เฮ้ยนึกว่าอยู่ข้างบน
Artillery inbound.
มาอีกแล้ว
Good effect. C four going out.
ซีโฟไป ไม่โดน ปาเกินนะ ปาเกินแบบนี้ก็ไป โอ้โห แล้วยิงป้อมเราด้วย missile
Smoke checked.
นี่ตัวนี้ยิงป้อม ยิงป้อมปืนเหรอ อุ้ยหลัง เดี๋ยวนะ ไปไหนอะ
Cruise missile above.
ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ตายต่อหน้าต่อตาฮะ
Enemy counter spy planes in your A O.
ได้ด้วย
Enemy cruise missile launch detected.
ระเบิดมารัวๆเลยว่ะ หุยเกือบ เกือบตายอยู่นะน่าถ้าไม่เข้าในที่กำบังในร่มนี่ มาอีกแล้ว เต็มอะผมไม่เห็นเลยตรงนี้ ระเบิดลงต่อหน้าต่อตา ขอแจมด้วยคน นี่ทางนี้แล้วก็ซ้ายอีกหนึ่งตัวข้างใน
Twenty-five.
จะโดนไหมวะ อยู่ปีกเรือ โซฟี่ปาระเบิดมาแล้ว โอเค จึ๊บ จึ๊บ ซ้ายมีโผล่ละ หนึ่งตัว โอเคมา
Enemy cruise missile launch detected.
มาแล้วจรวดใคร นี่ไง หมอนี่สั่ง
I see kills.
อืม โดนพอดีเลย อืมเดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้ อันนี้ละกัน ไม่ล่วง
Enemy spy plane inbound.
ไปไหนละซ้ายป้อมป้อม
C four.
<laughs> เอาซีโฟโยนไปแทนแล้วกัน
Hostile counter spy plane established above.
ขอแจมด้วยคน อุ้ยขวามา สองแล้ว ขวาสุด ขวาสุดโผล่แล้ว สปายไปก่อน
Request hub ops flight.
เจ๊แดม เจอกันแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วหนึ่ง
Enemy counter spy plane inbound.
ข้างหน้ามี
Eliminated ten.
ท้ายเรือเกิดเกิดสองนะ เกิดสี่ เกิดสี่เราเอาตัวนี้ก่อนสองตัวนี้ก่อน ข้างหน้าหนึ่งแล้วปาระเบิดมาต่อหน้าต่อตาล่วง เดี๋ยวเราแต่งแบบนี้ดู อืม ตัวนี้ ก็โอเคแล้วนะ
Roger that, Big Eye six. T A C O M out.
คอตตอมหนึ่งอะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งจะปรับตรงไหนนี่นะบาเรียว อืม ถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้เป็นอันนี้ล่ะ คือยิงเร็ว จะดีดไหมไม่ดีดหรอก เดี๋ยวลองดูนะ ไป
Designating strafe run target.
หน่วยรบมา แล้วก็ ตั้งปืนดักไว้ก่อนตรงนี้นะ นั่นเกิดเลย โอเคล่วงมา ลองดูปืนนี้กันฟึบ นี่ bullet เร็วอยู่ อันนี้ไม่ได้เน้นแบบ ยิงไกลเท่าไหร่แบบยิงวิ่งบวกวิ่งบวกเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งบวกวิ่งบวก กัน ไปวิ่งครับ ออมไปก่อน นั่นปาระเบิดมาด้วย มา โอ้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 จ้าเอ๋ ใช้กันหมดแล้วใช่ไหม พวกสกอร์สติ๊ก โน่นยิงกันอยู่ยิงป้อมเราเละละ ไปหน่วย เครื่องบินรบ โผล่ไหม โอ้ยิงเว้ย
Angels one seven.
ยิงยิง อุ้ยข้างหน้า เกือบ
One by. Hostile male.
Commence overflight.
มาซ้ายมา เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีลูกก่อน ขึ้นละ
Enemy counter spy plane inbound.
อุ้ยมีอีกหนึ่งตัว จ้าเอ๋
Neutralized fifteen.
ทางนี้นั่นเอง มา ลุย สวย
Artillery targeting detected.
ใช้ได้ นี่
Net call.
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน
Incoming artillery.
มิสไซล์ใครโอ้ยังดีไม่ลงที่เรา กำลังแบบชมปืนอยู่ เลย
Commence high altitude surveillance.
<laughs> นี่
Aspen three entering mission area. R S O as you on scope.
เฮ้ยข้างหน้ามี
Enemy destroyed.
ขอแจมด้วยคนเอาแล้วยิงกันตายแล้ว
Hostile
Ready to deploy.
โอเค ซ้ายโผล่ด้วย
Halfway point reached. Strafe run fueled and standing by.
ซี โฟ ไปก่อนหนึ่ง อุ้ยข้างล่างมี อุ้ย หนาวแล้วโดนยิงกันเอง อย่างนี้ขอบใจที่ช่วย หลังมาว่ะ
Hostile.
ปามาด้วย
Flight data. Tango Mike.
ก็พอได้นะยิง
Dropped him.
ระยะไกลแต่ว่าก็อย่างที่บอก อาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่
That is twenty-five.
ทีนี้ผมเพิ่มความเร็วในการยิง เป็น full auto แล้วเพิ่มความเร็วนะฮะ
Hostile counter spy plane established above.
อุ้ยอุ้ยตั้งในนี้เลยกัน
Placing sentry turret.
ยิง <laughs> ป้อมเรายิงไปแล้วฮะ
Artillery targeting detected.
Arming C four.
ไป
Artillery inbound.
เฮ้ย จรวดใคร เกือบอะข้างล่างมี ปามาแล้ว จ้าเอ๋ข้างหลัง
Spy plane established above. Multiple enemy counter spy planes overhead.
ไม่เห็นนะ ข้างในนี้ไม่ต้องห่วงแล้วมีป้อมแล้วฮะ
Back authorizing strafe run.
โอเค หน่วยรบเรามาแล้วครับผมเก็บเท่าไหร่หนึ่งตัวเดียว โอเค ตามเก็บเอาแล้วกัน
Established above.
เฮ้ย ข้างในหนึ่ง
That's a kill.
ปุ้ง
Your trophy system has been destroyed.
Wrecked them on the spy plane.
ไปครับผม ไม่ใช่ตกใจเหมือนกัน นี่เตรียมจะเอามายิง
Make way.
รู้เลย รู้เลยว่าเตรียมจะเอามายิง ป้อมปืนเรา
Spy plane contacts.
วิ่งกันทั่วแมปเลยฮะคันนี้ หลังใช่ไหม ใช่จริงด้วย
Toten.
อือหือตามมา ยังตามมาอยู่
Spy plane gone.
มา
Hot fueled and standing by.
ฮับมา สไตล์หน้า จ้าเอ ขวามีสองนะเนี่ยสามตัวเอาตัวนี้ก่อนหนึ่งตัวนี้สอง อีกตัวหนึ่งกำลังจะยิงอุ้ย
Established overhead.
อือหือเกือบ เกือบเกือบ หลังเกิดตามมาแล้ว นี่ข้างหน้าไม่เห็น
Established above.
โดนยิงแล้ว
Artillery targeting detected.
โอ้โห
Net call. Incoming artillery.
มันยิงเว้ยยิงเว้ย
Threat clear.
Sit rep. Multiple enemy
ซ้ายหน้า
spy planes.
โผล่แล้วมีสองตัวจังหวะแบบนี้
He's dead.
มีอีก ได้ยินเสียง อือหือ ไปไหนละ เข้าไปแล้ว ซี โฟร์ ตามไป
C four armed.
Cruise missile inbound.
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ล่วง มา นิวเคลียร์ จะจบแล้วฮะ
Neutralized.
นี่นี่หลบนิวเคลียร์เหรอ หลบนิวเคลียร์เหรอ ข้างหน้ามี โอ้โห แล้วขาวแบบนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็นแบบนี้ เปลี่ยนกัน มาเล่นแบบสามนัดบ้าง <laughs> โอเค ปุ๊บ
Artillery targeting detected.
นี่
Incoming artillery.
สามนัดก็ดีเหมือนกันนะครับ หลายๆคนที่แบบเล่นจนคล่องแล้วเห็นนะ ยิงอย่างโหด แต่ส่วนตัวผมชอบแบบ
Arming C four.
Full Auto มากกว่า คิดดูตอนปลดปืนแรกๆอะแบบแล้วยิงได้ทีละนัดอะ ตึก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 กว่าจะปลดได้
Missile launch detected.
แล้วพอปลดสามนัดได้นี่ก็เล่นสามนัดจนปลด แบบ Full Auto ยิงตัวไกลแล้วค่อยยิงตัวใกล้โอ้ยมา
Check.
เกือบเลย ปาระเบิดโอ้โหโดน ไปหน่วยรบ
TACOM, get me strafe run close air.
สิบสองตัว เพื่อ
Threat down.
อุ้ย มี ตามหลังมาแล้ว โอ้ไม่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  เจ็ดตัว ได้มะ
Here, C four armed.
ซีโฟ ไปไกลๆก่อนปุ้มไม่โดน เสียงมี จ้าเอ๋
Destroyed.
เอาซาก ยิงกันเองแล้วเป็นซากนะเสร็จเลยครับคราวนี้ ตั้งป้อมไว้อุ้ยอุ้ย
Dropped him.
เอ้า ก็เห็นแล้วนี่นะไม่ยิง ซะงั้น ตั้งป้อมไว้ก่อนตรงนี้
Sentry turret online. Trophy systems live.
โทฟี่ ดักไว้แล้วป้อมยิงอีกตัวเดียวเท่านั้น จบด้วยเครื่องบินนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ที อี ซี ไนน์ นะครับ เป็นไงบ้างปืนนี้อยู่ในซีซั่นที่ห้าที่ผ่านมันเองนะครับผม ผมก็เล่นทั้งสองรูปแบบเลย คือแบบสามนัดแล้วก็แบบ Full Auto นั่นเองนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมเป็นมือใหม่จริงๆเลยนะครับผมเล่นไม่ถึงปีเลย
Ops flight.
นะครับกับจอย จอยนี้นะฮะ นะครับ แล้วจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้ติดตามไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ